วันนี้ก็มาแนะนำกัน สองแอปนะ พอดีคนหัดคลิปว่างเซ็ง ก็เดี๋ยวใครสนใจสองแอปนี้หาคู่หาเพื่อนคุยหากิ๊ก อ่า ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ โอเคค่ะ เข้าไปดู ข้างในกันเลย ก็อันนี้ก็สมัครเข้ามาแล้วนะคะ มันเป็นภาษาไทยหมดเลย ถ้าไงก็เราคนไทย อ่านเองแล้วก็สมัครเลย ตามที่เขาบอก อันนี้ คนอัดคลิปก็สมัครมาเรียบร้อยแล้ว คือแค่ให้ดูคร่าวๆค่ะ อ่า อ้าว ดูคร่าวๆข้างในตัวแอปนะคะ นี่ก็ส่งข้อความ กดไปที่รูปแล้วก็ส่งพิมพ์ข้อความข้างล่างได้เลยค่ะ เริ่มเจ็บคอพูดเยอะ <laughs> เดี๋ยว อันนี้ก็เพิ่มรูป อืม โอเค ต่อกันเลย คลิปต่อไป เอ้ย ไม่ใช่ แอปต่อไป อ่า ข้างล่างนี่ก็เป็นข้อความที่ตอบแล้ว ข้างบนนี่ก็ยังไม่ตอบ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อ่า ลิงก์ด้านล่างนะคะ สองแอปเลย อ่า ก็ เล่นแล้วก็ดูดีๆแล้วกัน ก็ เอ่อ โลกโซเชียลอะนะ อ่า เล่นก็ระวังตัวนิดหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปค่ะ